สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights ครับ คลิปนี้ก็จะมาขั้น ตัวละคร 3 ดาวนะครับ Popukar นะครับ ตัวละครนี้นะครับ แนะนำให้เล่นที่ไม่มีตัวละครในการโจมตีหมู่ ครับ หรือผู้เล่นใหม่เนี่ย ปั้นขึ้นมานะครับ ก็จะได้ใช้แน่นอน แต่ถ้าเกิดโชคดีนะครับ เปิดได้ตัวตีหมู่มา ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ สุดท้ายก็ปั้นมาเอา quest อยู่ ตัวละครนี้นะครับ มาดูกัน ว่าความสามารถมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือตัวละครนี้บล็อกแค่2นะครับ เพราะว่าเป็นตัว3ดาวนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็โจมตีหมู่โจมตีได้2ตัวนั่นแหละพร้อมกันนะครับ มาดูกันที่ Talent นิดหนึ่งครับ ก็จะเป็นเพิ่ม Max HP นะครับ ขึ้น 8% นะครับ อันนี้คือ Potential 6 ที่จริงที่ Potential 5 ที่ Potential 5 ก็จะได้ 8% ซึ่งปกติตัว3ดาวมันก็อัพง่ายอยู่แล้ว ก็จะได้ตัวซ้ำมาเยอะครับ แป๊บเดียวก็ขึ้น ตันแล้วแหละ แล้วก็มี Attack ครับ เพิ่มอีก 8% นะครับ มาดูที่ skill นิดหนึ่งครับ ก็จะเป็น ไม่มีอะไรมากครับ ตรงไปตรงมาเพิ่มพลังโจมตีขึ้น 50% นะครับ โดยที่ skill จะเด้งเองแล้วเป็น skill ใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 20 วินาทีนะครับ ก็ cost ใช้ 40 ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะครับ ก็ค่อนข้างจะสูงระดับหนึ่ง แต่ก็ ไม่ได้รอนานจนเกินไปในเกมยาวๆอาจจะใช้ได้ 2-3 ครั้งนะครับ ไปดูกันที่ Paradox Simulation ครับ Paradox Simulation นะครับ ก็เลือกมา skill มีอยู่ skill เดียวนะ ตรงเลยครับ มาถึงให้ลง Popukar นะครับหันลงครับ
喧嘩しないで。さて、
ก็ลง
今日の敵さんたちは
โลบนะครับไว้ตำแหน่งนี้
何かいいもの持ってるかな。
แล้วเดี๋ยวรอลงชอฝั่งขวา ตรงนี้ก็ชิลไปก่อนไม่มีอะไรนะครับ ปล่อยให้ บอลเดินไป เดี๋ยวพอผ่านเว็บนี้ไปมันจะเริ่มมี ตัวที่เป็นตัวเกราะนะครับ
消火器噴射します。
เดินมาทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายกับขวา เดี๋ยวมันจะเริ่มเดินมาแล้ว ตัวนี้เนี่ย นะครับ ไอ้ Blade Fighter เนี่ย ต้องเอาตัว โลบดึงให้ตกนะครับ แล้วก็ชอนี่ฝั่งขวานี่ปล่อยได้เลย เพราะว่ามัน auto อยู่แล้ว
消火器噴射します。
อันเนี้ยดึงนะครับ
こうさ、
ปาบ แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย วนไปจน จบด่านนะครับ
消防規則にのっとり違反行為として処罰する。僕の特技。ああ。
ยาวไปครับ เดี๋ยวพอ เวฟถัดไปเนี่ย
僕の特技、この神のに一度捕まったら
ตรงเนี้ยจะเริ่มพอมันเริ่มเยอะนะครับ
ないよ。
ให้เปิดใช้ skill ได้เลยครับ
おー、どうした。怒ってる。はっ。
นี่ก็ดึงเหมือนเดิม
ああ。
เท่านี้ครับ ทีนี้
もう大丈夫かな。
ในจังหวะที่เวฟสุดท้ายเนี่ย สมมุติว่าเรา เปิด skill ไม่ทันหรือว่าเปิดแล้วก็ยังเริ่มล้นนะครับ อาจจะเอายาโตะนะครับลงไปยันตรงข้างหน้า Popukar ก็ได้ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะ ถ้าเกิดอัพให้เวลยังไงต้องอัพให้เวล55อยู่แล้ว เอาไปใช้ ก็ คลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้ครับขอบคุณคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ